สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรากลับมาอยู่กันที่เดิมนะคะ กับบริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขานี้นะคะบอกได้เลยนะคะ เป็นสาขาที่เปิดใหม่นะคะ สาขาที่ สาม ของบริษัทเพชรยนต์เลย สาขานี้นะคะ พี่มีรถในสต็อกให้พี่ๆเลือกมากกว่า ห้าร้อย คันกันเลยทีเดียวนะคะ ใครนะคะที่กำลังมีแผนจะออกรถยนต์มือสองนะคะ เกรด A เกรดคัดคุณภาพนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่กลับสีไม่กอไม้นะคะ น้องแนะนำนะคะ พี่ออกรถกับน้องได้เลยนะคะอ่าหรือใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีแผนจะออกรถยนต์มือสองนะคะ พี่ๆพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะ น้องมีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเก็บเอกสารและเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงที่เลยนะคะ โดยที่พี่ไม่จำเป็นต้องมาที่กรุงเทพก็ได้เนาะหากวันที่ผลอนุมัตินะคะออกมาแล้วนะคะ พี่ไม่สะดวกมารับรถไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่น้องมีบริการนะคะขนส่งรถสไลด์ให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ซื้อรถกับน้องนะคะ พี่พี่มั่นใจได้เลยนะคะ พี่ซื้อรถง่ายได้รถชัวร์ไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ น้องจะพามาชมนะคะ รถเข้าใหม่คันนี้นะ บอกเลยคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ แถมมาในสีที่หายากด้วยนะคะ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบเลยนะคะ กับเจ้าตัว Toyota Yaris นะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart นะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ น้องบอกเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้องจะพามาชมนะว่าเจ้าคันนี้นะ มีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะ บอกเลยว่าสวยมากใหม่มากนะคะ ไม่ผ่านการ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วไม่กลับสีไม่กอไมล์นะคะหากเอาไปตรวจเจอนะคะ น้องยินดีคืนเงินให้พี่เต็มจำนวนเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ขึ้นไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะคะ หรือใครสะดวกที่จะแอดไลน์นะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ พี่ทัก inbox หาน้องได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะคะ พี่ขา ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่โซนด้านหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris นะ หนึ่งจุดสอง Smart คันนี้นะคะ คันนี้นะคะไฟหน้านะคะได้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี Projector แล้วนะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะอ่าบอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ ไม่มีรอยขนแมว ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะคะ กระจังหน้านะคะมาเป็นสีเทานะ คันนี้เป็นโฉมใหม่นะคะอ่าปรับโฉมใหม่มาให้แล้ว หน้าเปลี่ยนใหม่มาให้แล้วนะคะ สวย คันนี้บอกเลยว่าสวยมากตอบโจทย์มากเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์คันแรกนะคะ ไว้ขับในเมืองขับนอกเมืองขับสบายๆนะคะ น้องแนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ ผ่อนง่ายๆนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะอ่าออกไฟแนนซ์ก็ออกง่ายๆเลยนะคะ คันนี้นะคะกระจกนะคะจะมาเป็นสีดำนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะอ่าสวยมากเลยนะคะ ใครนะคะที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ โทรหาน้องได้เลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะคะ คันนี้นะคะจะได้มาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะอ่าล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะคะล้อนะคะจะเป็นสีดำปัดเงานะคะแบบนี้เลย และได้มาพร้อมกับยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม นะ บอกเลยนะคะคันนี้ขับสบายแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต่อนะคะ กระจกนะคะคันนี้นะพี่นะเป็นเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะพี่ไม่ผ่านการชนหนักแน่นอนนะคะ ไม่ผ่านการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะ เป็นเดิมๆของโตโยต้าเลยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูนะคะ จะเป็นเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะอ่าบานนี้ก็เป็นเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะพี่นะสวยๆเลยนะคะ สีรถสวยๆเลยมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับประตูรถนะคะคันนี้บอกเลยว่ารถคันนี้สวยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู เม็ดอาร์คกันนะคะ ว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะ อ่าเม็ดอาร์คนะคะคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆเลยนะคะ ทุกจุดเม็ดอาร์คอยู่สภาพเดิมๆนะคะ ไม่เคยผ่านการทำสีนะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ พี่ซื้อรถกับน้องพี่สบายใจได้เลยนะคะอ่าไม่มีรถที่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะน้องจะพาไปดูโซนด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ ใครที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดนะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ ส่วนโซนไฟด้านหลังคันนี้นะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะอ่าคันนี้นะคะทะเบียน สี่ ขอไข่จอจาน สามสี่แปดหก นะ ใครชื่นชอบนะคะแคปรูปไว้ได้เลยนะคะทัก inbox ส่งข้อความหาน้องได้เลยนะคะ น้องส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะจ๊ะพี่จ๋านะ เปิดกระจกขึ้นมาอันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เปิดออกมานะ ภายในนะคะ กว้างขวางนะคะ จุของได้เยอะเก็บของได้เยอะเลยนะ ใครที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดสายลุยๆนะคะ น้องแนะนำเลยนะคะ คันนี้น้องคาดว่าน่าจะใส่กระเป๋าได้ถึง ห้าถึงหก ใบเลยนะ กระเป๋าเดินทางนะคะ จุของได้เยอะมากนะ สายแคมปิ้งนะ บอกเลยว่าต้องชื่นชอบแน่นอนนะคะ อุปกรณ์นะคะมีมาให้ครบนะคันนี้อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ ทุกอย่างมียาง มีถาดรองมาให้นะคะ คันนี้เบาะปรับพับได้นะคะพี่ขาอ่าเรามาดูกันที่หัวน็อตกันบ้างนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าน็อตไม่เคยมีขยับนะคะน็อตไม่มีขยับทุกจุดเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆเลยโรงงานเลยนะคะ สวยตอบโจทย์มากๆเลยนะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะพี่ขาเดี๋ยวน้องจะพาไปดูโซนด้านในกันบ้างนะ ใครนะคะพี่ที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ พี่โทรหาน้องได้เลยนะคะ เบอร์โทรน้องขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ เบอร์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว Smart ปี สองพันยี่สิบสาม นะอ่าเป็นสีเทาแลมโบเลยนะ บอกเลยเลขไมล์น้อยมากนะคะพี่เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้เปิดมานะคะ พี่จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะอ่าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พี่กว้างขวางนั่งสบายนะคะ น้องสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เข่าไม่ติดนะอ่านั่งสบายมากพื้นที่มีให้เหลือๆนะคะ มี มีช่องชาร์จให้ด้วยนะ อ่ามีช่องชาร์จให้สองช่องนะคะ เบาะหนัง ไม่มีย้วยไม่มีไม่มีขาดนะคะ รับประกันได้เลยนะ กับเจ้าตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะ ว่าพี่จะได้ออปชันอะไรมาบ้างนะ เปิดเข้ามานะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะ บอกก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะจะมาเป็นพร้อมกับปุ่ม push start แล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ พี่จะได้เป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะคะ พร้อมหน้าจอกลาง touch screen ให้ด้วยนะคะแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้ให้แล้วนะคะ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม มีให้นะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ได้มาพร้อมกับเบรกเบรกธรรมดานะ อันนี้เป็นเบรกมือนะ เบรกมือตัวธรรมดานะคะ คอนโซลหน้านะคะจะเป็นสีดำนะคันนี้นะคะ มีไฟส่องสว่างโซนด้านหน้าให้นะคะ อ่า มีแล้วก็มีกระจกให้ด้วย คันนี้สวยมากเลยนะคะ คันนี้สามารถ มีถุงลมให้ถึง เจ็ด ตำแหน่งเลยนะสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์คุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวน้องจะพาไปชมนะคะ โซนฝากระโปรงนะว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันโซนด้านหน้าเลยค่ะ มาต่อกันที่โซนด้านหน้านะคะ พี่อันนี้เปิดฝากระโปรงมาเลยนะคะ พี่ดูได้เลยนะ ทุกจุดเดิมๆนะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่เคยผ่านการไขนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ สวยงามนะ คันนี้บอกได้เลยรถนะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยนะคะ สภาพดีแน่นอนนะคะ ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะ สามารถโทรหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ กับเจ้าตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ พี่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ พี่ออกรถกับน้องได้นะคะ น้องมีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเก็บเอกสารเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงที่เลยนะคะ หากใครกำลังกังวลนะคะ พี่ไม่ต้องกังวลเลยนะ น้องมีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปหาพี่นะคะ วันอนุมัติผลนะคะ ไม่สะดวกมารับไม่เป็นไรนะคะ เรามีบริการขนส่งรถสไลด์ให้พี่ๆด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ใกล้ๆออกรถกับน้องได้ทั้งหมดนะคะ พี่ขาหรือใครกำลังกังวลนะคะ เรื่องไฟแนนซ์นะคะ พี่ไม่ต้องกังวลนะ ทักมาคุยกับเราก่อนนะคะ ทักมาปรึกษากันก่อนนะคะ น้องยินดีให้คำปรึกษานะสำหรับคันนี้นะคะ พี่เป็นตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสน หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะพี่เครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะขอเงินเดือนนะคะ สองหมื่นขึ้นไปนะคะพี่ สองหมื่น ออกรถกับน้องได้เลยนะคะออกรถคนเดียวได้เลยนะคะไม่มีไม่ต้องมีคนกู้ร่วมไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะคะพี่คันนี้เป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะน้องแนะนำเลยนะคะสุดท้ายแล้วนะคะน้องฝากนะคะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะน้องจะมาอัปเดตคลิปนะคะให้พี่ๆดูทุกวันนะคะชอบคันไหนนะคะแคปรูปหน้าจอนะคะโทรมาหาน้องได้นะคะหรือทัก inbox มาหาน้องได้เลยนะคะน้องยินดีตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ